อ่าวันนี้จะเป็นเมนู ต้มกะทิผักกูดใส่กุ้ง อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งทะเลนะครับ เรียกว่ากุ้งแชบ๊วย เราก็นำมาล้างเสร็จแล้วก็แกะเปลือก แล้วก็
ก็มันจะเป็นกะทินะครับ
ผ่าหลังครับนี่
พาหลังครับพักดี
ครับ
ครับ แล้วก็มันจะเป็นกะทิอันนี้นะครับ
เราใช้กะทิ ใช่ครับ
แล้วใส่กะทิ
เราเสียบไฟก่อนนะครับ แล้วก็เปิดไฟนิดนึงครับ
เปิดไฟนิดนึงครับ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกะทิต้ม
เราจะทำกระถากะทิ
เคี่ยวน้ำกะทิก่อนนะครับ
ที่เอาน้ำกะทิก่อน
อืม เป็นเมนูที่รีบทำเลยครับ เพราะว่าหิวแล้ว
หุงแล้ว
อ่า เดี๋ยวเราก็จะต้มไปแล้วก็หัก
ต้มไป
หักใบมะกรูด
ผักมะกรูด
ใบมะ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกผักกูด ไม่ใช่ใบมะกรูด
ผัก ผักกูดกับ
อืม นี่ก็ปนๆกัน แพงกว่ากุ้งขาวนิดเดียว
กัน
แต่รสชาติต่างกันเยอะครับ เราจะใช้กะทิ
เราจะ
กะทิกุ้งจากใต้แท้ๆ ที่ใต้โลละ หกสิบถึงแปดสิบบาทมากรุงเทพกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ
สิบถึงแปดสิบบาท มาดูเนี่ยร้อยสิบ
อันนี้เอามาจากใต้เลยครับ
มาจากได้เลยครับ
ขั้นแรกนะครับ
นี่
มันใกล้จะเดือดแล้ว
นี่นี่ก็จะเดือดแล้วนี่
ไฟอ่อนๆนะครับ ทีนี้เราก็
นี่จะสานีแล้วมา
ใส่กะทิก่อนครับ
สานีดอนนะมา
ไม่ต้องใส่ครับ
แต่ให้อาหารกินจะหิวอาหาร นี่
ใส่หัวกะทิไปนิดนึง
กินจะหูสามหัวกะทิ
อันนี้ก็เหลือไว้ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ
ไม่เอาไปใส่ตู้เย็นนอนนะครับ
ตามด้วยน้ำเปล่านิดนึง
ตามด้วยน้ำปลานิดนึง
อืม อืม แล้วก็เคี่ยวไปก่อนนะครับ
เคี่ยวก่อนนะครับ
เราจะใช้ช้อนนี้แล้วกันนะ
กันนะ
อืม เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปหน่อยนะ มันน้อยไปหน่อยนะ เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
จะสับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ หกแน่นอนครับ
อันก็จะสารดีๆ
ไม่ต้องครับหกแน่นอนครับ
หกแน่นอนครับ
ครับ เสร็จแล้วเราก็ มาเตรียม
มาเตรียม มันก็ทำอาหาร ภาษาเป็นตาแล้ว
ครับใส่แว่นตาแล้วเราก็มาเตรียม
ดีแต่บ้าปซื้อแต่บ้าปซื้อที่ไหนมา
ผักกูดครับ ป๊าป๊าซื้อที่ Shopee ครับ ผักกูดนี่เอาเฉพาะ
ซื้อที่สปีหรือ
ที่หักได้กับมือนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ แข็งเกินไปแก่เกินไป
แกะเกินไปแกะเกินไปแกะเกินไป
อันนี้ก็ส่งตรงมาจาก
มาจากหน้าครับ
ใต้ครับเป็นผักที่ไม่ได้ปลูกครับ มันขึ้นเอง ไม่ต้องเล่นครับ ลูกพี่ ลูกพี่อยู่นิ่งๆครับ
ลูกพี่อยู่นิ่งๆนะครับ
ครับ ลูกพี่มักอยู่นิ่งๆครับคนนับคนครับ
ครับ ลูกพี่มา
เริ่มร้อนแล้วครับคนหน่อยครับ
คุณครับคุณครับ คนเหรอครับ
ครับ
แต่ถ้าซ้อมมันหล่นหรือ
อย่าให้ช้อนมันหล่นครับ
ไม่ต้องฟังอันนี้หรือ
เหรอครับ
นะครับ
ครับ โดยประมาณนะครับ ผักกูดนี่จะทีหลังสุดก็ได้ครับ
ที่ลองสุดกระดักกับ
ครับ
กับ
อืม ทีนี้เราก็เอา กะปิมาใส่ครับ อย่าเล่นครับ
กะปิ
อย่าใส่ไปนะครับ
มาใส่กับอันนี้จะใส่ได้ไหม
อย่าใส่ไปนะครับ ใส่ไม่ได้ครับ ประมาณนี้ครับ น่าจะอยู่แล้ว
ครับได้ตะลุแล้ว
จะละลายมาก่อนหรือว่าละลายอย่างนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวก่อนครับ
ไอ้โกรธครับ
ต้องขยี้หรือเรียกว่าเหนียนเหนียนครับ
เหนียว
เหนียนเหนียนไปก่อน เด็กมาดูข้างเตาต้องใส่แว่นนะครับ
ต้องใจเล่นครับ
ไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดนะครับ ไม่งั้น ตาจะบอด น้ำมันปะทุใส่นะครับ
ก็แบบมาซื้อที่ช้อปปี้นะครับ
ครับ
มาซื้อที่ช้อปปี้
ครับ
ซิมแล้วทองเมื่อกี้ตั้งจากซิม
เดี๋ยวพอ ครับ
ต่อแต่มัน
นี่ครับแถมย่ามมาด้วยครับนี่
ดำ ซิมแล้วชอบซิมแล้วชอบตาได้ซิมแล้วชอบชอบเก็บสาจาน
ครับ
เก็บสาจานก่อนนะ
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นกะทิตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นประตูของนานะครับแล้วก็มันจะเป็นประตูของนา
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะหัก
พอแล้วครับ น่าจะเยอะไปแล้วครับ
น่าจะเละแล้วครับ
ครับ หมายถึงคุณมักนะครับ น่าจะเยอะไปแล้วครับ
แต่เชื่อไปแล้วครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้เอาไปไว้ เอาไว้ผัด ผัดมันหรือว่าต้มก็ได้ครับ
มาผัด มัน ต้มกันนะครับ
คนหน่อยครับ คนหน่อยครับ
คนนะครับคนนะครับ
อ่า
มันอร่อยจังเลยมันอร่อยจังเลย
น้ำอีกนิดนึงนะครับ มันข้นเกินไปครับ
จะ คนเกิดมาครับ
โอเค เดี๋ยวมันจะออกหวานเกินไปครับ
มันจะออกหวานเกินไปครับ
ทีนี้เดือดอีกทีนึงเราจะใส่กุ้งนะครับ
จะใส่
เบาๆครับ เดี๋ยวมันกระจูดใส่นะครับ เจ็บนะครับ ตอนนี้เราก็มาเตรียมหอมแดงไว้ก่อน
มาเต็มโฟนเดย์มากกว่า
ใช่ครับ
อืมโอ้มันอร่อยมาก
ยังเลยครับ
หอมมากเลย
อืม หอมอยู่แต่ยังไม่อร่อยนะครับ
อู้น่ากินจัง
แล้วก็กุ้งแชบ๊วยประมาณนี้ครับ
น่ากินจัง
ครับ น่ากินจังเร่งไฟได้แล้วครับตอนนี้
ยังยังมันได้สุกเลย
อ่า อันนี้ใช้กระทะใหญ่เพราะว่า
ยังไม่สุกเลย
ไม่มีกระทะเล็ก
อู้น่ากินจังแล้วก็มันจะเป็นมือนะครับ
อันเล็กจะเป็นหม้อไปครับ อ่า ใส่กุ้งก่อนนะครับ
ที่หัวนะครับ
ไม่เน้นกุ้งครับ เน้นผัก
นี่
ตามด้วยหอมแดง
เราก็หอมแดง
อืม อย่าเย็บหยิบใจดีครับ ไม่ต้องครับ ผัดอย่างเดียวครับ
กินจากผัด
อ่า ผัดเบาๆนะ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เบอร์สี่พอครับ
เอาสีโฟหรือ
ครับ พอครับ รอไว้ครับ
อู้น่าอร่อยจัง
ครับ ผัดให้ทั่วครับ ผัดให้ทั่ว ผัดให้ทั่วครับ ผัดให้ทั่ว
ผัดห้าชั่วครับ
พอกุ้งเริ่มจะเป็นสีแดงสีส้ม
เป็น
หอมแล้วครับตอนนี้
สีส้ม
กุ้งกับกะทิครับ
กับกะทิครับเอาไปลักลักวะ
ครับ อิเล็กโทรลักครับ
ลักลักกินลักลัก
ครับ โอเค
มาหาทำกี
น้ำเดือดแล้ว เริ่มที่จะเดือดแล้ว หรือเรียกว่าน้ำมันพุ่งแล้วครับ
น้ำมันพุ่งแล้วครับ
ภาษาบ้านย่าเรียกว่าน้ำมันพุ่งแล้วครับ
น้ำมันพุ่งแล้วครับ
ก็คือน้ำเดือด
มันคือน้ำเดียว
เราก็เลือกอันที่มันเก่าๆออกไปบ้าง อันนี้แค่ มันธรรมชาติจริงๆ อันนี้แค่สองวัน ไปแล้วสองวัน เริ่มละ เริ่มจะเสียแล้ว โอเค
จะหันมาก่อนนะ
เดือดแล้ว ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
อ่า ทีนี้ก็คนครับ
คนครับ
เราไม่ต้องลีลาครับ ไม่ต้องมีการเคี่ยวน้ำกะทิเอาไว้ราด ไม่ต้องครับ อันนี้ สุกแล้วก็กินครับ ใส่ไปเลยครับลูกพี่ อ่า
เฮ้
เห็นใบเก่าๆก็หยิบออก
ได้อร่อยมากเลย
ครับ
อย่ามาทิ้งดู
ไม่ทิ้งเอาไว้ล้างครับ
นี่ทิ้ง
ผักกูดแป๊บเดียวมันก็สุกครับ
มันก็ถูกครับ
เอาให้กุ้งสุกมาก่อน ไม่ต้องครับ เดี๋ยวก่อนครับ
ขอโทษครับ
รอแป๊บหนึ่งครับ ไม่เน้นโรยหน้านะครับ
มันในนั้นนะครับ
เน้นอร่อยครับ
และหรอกครับ
ดูว่าอร่อยไม่อร่อยเราก็ชิมน้ำกะทิดูครับ
ก็เสียน้ำกะทิดู
ซึ่งเกลือแหละไหม
ไม่เคยได้มาปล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 าหวานมา
ไม่ว่าน
มาหวานเหรือ
จืดจะกิดกับปะนี
อันนี้
ใส่ซอสหอยนางรมไปนิดหนึ่งก็ได้ครับ น้อง น้องแรงตายเป็นไม้
มาเป็น
แรงตายเป็นไม
มาเป็นกับ
้ กินข้าวแหละไม้ ไม่ต้องใส่ครับอันนั้น น้องกินข้าวแหละไหม น้องกินข้าวแหละไหม
กินข้าวครับ
กินแล้วไหมครับ
กินแล้วครับ
น้องกินข้าวแล้วไหม
กินแล้วครับ
กินข้าวกับไรน้อง
กินข้าวกับผัก
อ๋อ
กินข้าวกับกะทิ
ผัดยังไม่ถูกเลยนะกินตอนไหนนี่
กินกะทิดีกว่า
อืม โอเค กุ้งประกอบฉากนะ เมนูนี้อยากจะ กินผัก ว่าไงนะ กินผัก
เดี๋ยวเจ้ากินผัก
กินผักก่อนตีลูก
กินผักก่อนสิลูก
อืม โอเค เรียบร้อยเป็นหนึ่งเมนู จิ้มอีกทีนึงนี้ เดี๋ยวจืดเกินไป
ป้าป้าหรอมะ
พอดีแล้วครับ
วันนี้นะครับ
โอเค เรียบร้อยปิดไฟครับ
ปิดฝาครับ ที่ปิดฟ้าแล้ว
ครับ